สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับใช่คุณโจ้ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับพอดีมีพัสดุมาส่งครับฟรีบริการเก็บเงินปลายทางมูลค่า5,000 บาทด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับคุณโจ้อยู่บ้านใช่ไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้อยู่ค่ะ เข้ามาส่งได้เลยค่ะ
ครับครับได้ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับใช่คุณโจ้ไหมครับ
สวัสดีค่ะอ๋อ ใช่ค่ะ มีไอ้พัสดุที่โทรมาเมื่อสักครู่
ใช่ครับมีชำระเงินมูลค่า5,000 บาทด้วยนะครับ
อ๋อ สั่งตลับพับไป ทำไมมันเบาๆขอแกะดูก่อนได้ไหมคะ
แกะเหรอครับตามกฎของบริษัทเนี้ยก่อนแกะครับต้องมีการชำระเงินก่อน
ใช่ อ๋อเหรอ
ใช่
เออนี้เอาไงดีลูกค้าก็เสียเปรียบเลยค่ะถ้าสมมติว่าส่งมาแล้วสินค้ามันไม่ตรงตามที่สั่ง
อืม
เอาไงดีเนาะมูลค่ามันก็สูงด้วย มีใครอยู่เนี่ย พี่จีคะ
จ้าว่าไงจ๊ะ
หนูรบกวนหน่อยค่ะพี่มนต์ค่ะ
ครับครับ มีอะไรครับ
มีอะไรให้พี่ช่วย
พอดีว่าหนูสั่งสินค้ามาเนาะมันเป็นตลับพระทองคำอะค่ะมูลค่ามัน5,000 บาทเนาะมันค่อนข้างสูงเลยว่ากลัวพัสดุเขาจะส่งมาไม่ตรง เนาะ
โอเค
เออหนูว่าเดี๋ยวจะขอพี่จิกับพี่มนต์ยืนเป็นพยานหน่อยเนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวหนูจะให้ อัดคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานไว้อันนี้เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้น้องอ่ะถือค่าชำระสินค้าไว้ก่อนเนาะแต่ว่าพี่จะขอแกะกล่องดูก่อนเพราะว่า
ได้ครับ
ครับ
สินค้าข้างในพี่ต้องเช็คก่อนเนาะเพราะมูลค่ามันค่อนข้างสูงเนาะเดี๋ยวรบกวน
ได้ครับได้ครับ
จ้ะเดี๋ยวพี่อัดให้จ้ะ
พี่ติอัดให้
ครับเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยสั่งมาครับแล้วมันไม่ตรงมันไม่ตรงปุ๊บแล้วนี่เราไม่รู้จะไปเอาที่กับใครคืนเพราะว่าพอไปปุ๊บทางบริษัทเขาก็โยนภาระให้คนส่งมานะนี่มันตามหาไม่เจอโดยมากคนพวกมิจฉาชีพมันจะทำกันอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
แล้วเราก็เสียเปรียบอย่างเดียว ดีแล้วครับทำอย่างนี้นะครับ
อืมถ้าของข้างในไม่ตรงนี้แย่เลยค่ะ
ใช่ใช่ครับ
เงิน5 บาท5,000 บาทนี้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ย
ครับ
หีบห่อมาเป็นอย่างดีค่ะเดี๋ยวขอรบกวนแกะดูก่อนเนาะ
แกะดู นะ ฮะแกะดูเลย
ได้ครับ
ใช่ครับ
บอกพี่มดใช่ไหม โอ้
โอเคครับ
โอเคค่ะเป็นตลับ
ดึงมาดูเลย
ตลับพระเนาะเลี่ยมทองโอเคตรงตามที่ส่งค่ะ
นะ
นี่ต้องเช็คให้รอบคอบก่อนนะคะไม่งั้นเสียเปรียบแน่ๆเลย
ใช่ใช่ครับ อ่ะ อ่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นชำระค่าสินค้าไปเลยแล้วกันค่ะ
ได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยจ้า
โอเคครับ
ขอบคุณพี่มนต์มากค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ ร้อยตำรวจโทหญิงชนะการนิติวิทยากุลค่ะ ตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตากค่ะ และจากตัวอย่างในวิดีโอคลิปก่อนหน้านะคะที่นางสาวกอไก่สั่งซื้อสินค้าออนไลน์และเป็นการชำระเงินปลายทางค่ะ เมื่อพนักงานขนส่งนำพัสดุมาส่งให้แล้ว นางสาวกอไก่ก็มีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ที่จะแกะตรวจสอบของภายในกล่องก่อนว่ามันถูกต้องตามที่ตัวเองสั่งหรือเปล่า ถ้าแกะแล้วปรากฏว่ามันไม่ถูกต้องตามที่ตัวเองสั่ง ก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธสินค้านั้นแล้วก็ส่งกลับคืนได้ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะว่าการซื้อของออนไลน์ในสมัยนี้นะคะ มีการโกงกันหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้สั่งซื้อจากร้านค้าที่มีความน่าเชื่อถือเท่านั้นนะคะ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากสภ.เมืองตากค่ะ สวัสดีค่ะ